สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังเรายังคงอยู่กับหนังสือดีๆเล่มนี้ค่ะจิตตนครหนึ่งในพระนิพนธ์ของสมเด็จพระสังฆราชค่ะในช่วงของการถวายอาลัยแด่ สมเด็จพระสังฆราชเรามีเรื่องดีๆจากหนังสือเล่มนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ทำหนังสือเล่มนี้ค่ะอาจารย์ธีระโพธิภิกขุนะคะท่านจะเล่าเรื่องราวที่ท่านได้ตกผลึกแล้วจากหนังสือเล่มนี้จากการทำหนังสือเล่มนี้ไปฟังกันดีไหมคะ
ใน มุมมองและวิธีคิดที่อาตมาได้ รับจากการอ่านเรื่องจิตตนครของท่านพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจในการดูแลจิตของตัวเองนะครับว่า วันหนึ่งเราโกรธมากน้อยแค่ไหนเรามีความโลภมากน้อยแค่ไหนเราเห็นความซึมเศร้าของตัวเองมากน้อยแค่ไหนอะไรบ้างที่มันเป็นเหตุที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกเหล่านั้น นานมาแล้วพวกเราเองเนี่ยไม่เคยรู้ ว่าเรารู้สึกอะไรเรามักจะไปอยู่กับความรู้ที่ ได้มาแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในหัวเจ้าพระคุณสมเด็จเคยใช้คำนี้ว่าความรู้ต่างๆควรเอาไปไว้ที่ กายวาจาและใจไม่ใช่เอาไปใส่ไว้ในหัวเอาไปใส่ในหัวเราจึงมีจริยวัตรที่ไม่ค่อยงดงามกันสักเท่าไหร่ในความเป็นปุถุชนของพวกเรานี่คือสิ่งที่อาตมาได้แล้วทำให้เรารู้สึกว่าความรู้ทั้งหลายต้องเอาไปไว้ที่ความรู้สึกเอาไปไว้ที่กายเอาไปไว้ที่วาจาแล้วเอาไปไว้ที่ใจ นะเพราะฉะนั้นจิตตนครเนี่ยนอกเหนือจากการที่จะทำให้เราเห็น ฝั่งดีและฝั่งไม่ดีของตัวเองแล้วเห็นอำนาจของมารและของมรรคที่อยู่ในจิตตนครของเราแล้ว ท่านยังทรงพระนิพนธ์ไว้ให้เรารับรู้อีกว่าในจิตตนครเนี่ยมันยังมีสิ่งแวดล้อมล้อมรอบที่อยู่ภายนอก มรรคและมารสู้กันอยู่ภายในแต่ภายนอกเรากำลังสู้กับอะไรในเรื่องของท่านท่านบอกว่ามีภูเขามรณะ และภูเขาชรากำลังเบียดเข้ามา ชาวจิตตนครนึกว่ามันเก๋ไก๋ว่าเฮ้ยที่มันมีรอยย่นรอยอะไรเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทาครีมก็หายเราก็เริ่มพอกตัวเริ่มแต่งนู่นแต่งนี้ขึ้นมาปรากฏว่าไอ้ภูเขามรณะและภูเขาชรามันบีบรัดรัดรัดจนเราเหี่ยวย่น พอใกล้ถึงวันพระเจ้าจิตตราชก็ปรึกษากับบารมีและสมุทัยซึ่งทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ให้คำปรึกษาที่ต่างกัน สมุทัยบอกว่าต้องรีบหาความสุข แต่ บารมีบอกว่าต้องรีบปฏิบัติธรรม อะไรคือปฏิบัติธรรมล่ะบารมีบอกว่า ครูบาอาจารย์ของเราหรือบรมครูของเราบอกว่าตอนนี้ท่านส่งคู่ทูตมาให้พิเศษเพื่อพระเจ้าจิตตราชคู่ทูตนั้นชื่อสมถะและวิปัสสนา การเห็นคู่ทูตสองของคนมายืนเดี๋ยวสมถะขึ้นเดี๋ยววิปัสสนาขึ้นสมถะขึ้นวิปัสสนาขึ้นนี่คือปกติแต่ถ้าท่านสามารถเพ่งมองและเอาสองคนมาซ้อนกันได้สมถะและวิปัสสนาคือเรื่องเดียวกันเมื่อนิ่งแล้ว ท่านเตรียมได้แล้วเพราะบัดนี้ภูเขาชราและมรณะได้บีบมาจนเราไม่เหลือที่ที่จะไปไหนแล้วสิ่งที่ต้องทำก็คือกลับไปเจริญมรณสติ การเจริญมรณสตินะทำให้ตัวเองรู้สภาวะขนาดนั้นเหลือช่องแคบนิดเดียวที่มันอยู่ข้างบนที่เราจะต้องส่งดวงจิตออกข้างนอกพระเจ้าจิตตราชก็เลยคิดว่าใครบ้างที่จะต้องไปกับท่าน แต่ในความเป็นจริงท่านเลือกไม่ได้ว่าใครจะไป ต้องไปหมดทั้งสมุทัยและบารมีขณะนั้นเรายังไม่ได้สิ้นกิเลสอุปกิเลสต่างๆก็ตามไปแต่ลดน้อยลงเมื่อฝึกสมาธิเมื่อฝึกสมถะเมื่อฝึกวิปัสสนาแล้วเข้าใจถึงมรณสติพระเจ้าจิตตราชจึงวาง กายวางใจแล้วก็ถอดจิตขึ้นสู่แดนเกษมในเรื่องจิตตนครจบแบบนี้เพราะฉะนั้นการจากไปของ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมานี้ทำให้ตัวอาตมาเองเนี่ยได้รับการตอบโจทย์ ใช้คำว่าตอบโจทย์เลยว่าจิตตนครที่พระองค์ทรงพระนิพนธ์ไว้นั้นน่ะเสมือนพระองค์ท่านได้เตรียมการของการกลับขึ้นสู่แดนเกษมของพระองค์ท่าน แดนเกษมในที่นี้หมายถึงอาจจะหมายถึงนิพพานอาจจะหมายถึงอะไรก็แล้วแต่ที่ ขึ้นอยู่กับวิถีปฏิบัติของบุคคลนั้นๆนะฮะ พระองค์ท่านได้ นิพนธ์เรื่องนี้ เหมือนคิดแบบตัวเราเอง เหมือนเตือนตัวเองเหมือนเตือนเราว่าเหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่มีพระนิพนธ์อีกหลายเรื่องที่ทำให้เราสะท้อนใจแล้วเราต้องรีบกลับไปอ่านเช่นชีวิตนี้น้อยนัก แต่สำคัญนัก พออาตมาได้เห็นได้มีโอกาสอ่านพระนิพนธ์มากๆขึ้นก็เลยทำให้เข้าใจว่า โชคดีจริงๆนะชีวิตของเราน้อย เราเองกับสมเด็จพระสังฆราชห่างกันเหลือเกิน เมื่ออดีตที่ผ่านมาตลอดเวลาที่เราอายุ50 ปีถึงวันนี้49 ปีที่แล้วเราไปทำอะไรอยู่ ครั้งหนึ่งเราเคยเสียใจว่าเราเกิดไม่ทันพระพุทธศาสดาไม่ทันพระพุทธเจ้าแต่วันนี้เราดีใจเหลือเกินที่เรามาเกิดทันสมเด็จพระสังฆราชตอนที่ท่านอายุ100 ปีแล้วระยะที่เราเข้ามาอยู่ใกล้พระองค์ท่านน้อยจริงๆชีวิตน้อยน้อยนักแต่สำคัญนัก ได้รับใช้ใต้เบื้องพระบาทเพียงเวลาไม่ถึง3 เดือนได้มีโอกาสเข้าไปกราบพระบาทอย่างใกล้ชิดก่อนวันสิ้นพระชนม์ไม่กี่วัน น้อยนะ น้อยมากแต่สำคัญมากเลยว่าเราซึ่งรับรู้ใน พระ จะเรียกพระปฏิปทาของพระองค์ท่านเราเข้าใจเรารับรู้แล้วแล้วเราตั้งใจเลยว่าเราจะต่อยอดแล้วก็จะเดินต่อไป หนังสือเล่มนี้เป็นการทดลองในการต่อยอดพระนิพนธ์ของท่านพระองค์ท่านเป็นเสมือนต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาเราแค่ติดตาเล็กๆแบบวิธีคิดของคนรุ่นใหม่เข้าไปแล้วปล่อยให้มันออกดอกออกใบวันนี้ผลมันเกิดแล้วประชาชนตอบรับกับสิ่งนี้นะครับเลยทำให้เรารู้สึกภูมิใจมากที่ได้มามีโอกาสเข้ามารับใช้ใต้เบื้องพระบาทถึงแม้ว่าพระองค์ท่านจะจากพวกเราไปแล้วแต่สิ่งที่อาตมาอยากฝากไว้ก็คืออยากให้ทุกคนหันกลับมาดูแล้วมามองว่าพระองค์ท่านให้ธรรมะอะไรเรา พระองค์ท่านละสังขารแต่พวกเราอย่าละธรรมะของพระองค์ท่านเจริญพร
เหมือนจันทร์เพ็ญที่เคยส่องเย็นได้ลาจากฟ้า เปลี่ยนพันสายทานเวลาให้ชีวาได้มองได้เห็น สัจธรรมคือความเข้าใจในสิ่งที่เป็น ใดๆไม่มีว่างเว้น ล้วนเป็นเพียงอนิจจัง ดูน้ำค้างเพียงโดนแดดจางก็พลันสลาย ชีวิตบอบบางมากมายเพียงจำไว้ทุกวันสำคัญ ดีหรือร้ายกระทำอย่างไรก็เป็นเช่นนั้น รำลึกถ้อยร้อยรำพันสังฆบิดาจารึกในใจ สิ้นทุกข์สุขที่แท้จึงได้พบผ่าน สู่ทางธรรมบันดาลในชาติสุดท้าย ส่งฟ้าสู่ดินแดนที่หมดพ้องภัย สถิตไว้ ในแดนธรรมพระนฤพาน สถิตไว้เพียงความดีชั่วนิจนิรันดร์ สถิตไว้ ในรอยธรรม พระญาณสังวร
ท่านผู้ชมคะ รายการชีวิตไม่สิ้นหวังเราได้ฟังอาจารย์ธีระโพธิภิกขุค่ะท่านได้ตกผลึกเรื่องราวดีๆให้เราได้รับชมกันนะคะแล้วก็ได้รับฟังกันอย่างลึกซึ้งทีเดียวค่ะความรู้มีอยู่ทั่วไปเราสามารถหาได้หลากหลายที่เลยค่ะแต่ไม่ควรจะนำความรู้นั้นไว้ในสมองที่เดียวเราควรจะนำความรู้มาไว้ที่กายวาจาแล้วก็ใจของเรานั่นก็คือการบริหารจิตนั่นเองค่ะการบริหารจิตที่ดีที่ถูกต้องนั่นก็คือการฝึกจิตที่ดีก็จะนำความสุขมาให้ค่ะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าพร้อมกับเรื่องราวดีๆเพื่อที่จะกลับมาบริหารจิตของตัวเองให้อยู่เป็นสุขในปัจจุบันเพื่อประโยชน์ตนและก็ประโยชน์ท่านแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ